สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคีเลียน เอ็มบัปเป้กันดีกว่านะครับ ดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดังที่สุด แล้วก็เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ถูกไหมนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้เห็นฝีมือของเขากันไปแล้ว แล้วในวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันล่ะฝีมือเนี่ยคงไม่ต้องสาธยายกันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนิสัยส่วนตัวเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนอาจจะชอบไม่ชอบ บางคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้อะไรก็ว่ากันไปทำไมแบบปารีสเนี่ยยื้อเท่าไหร่ก็แบบเล่นตัวเหลือเกินนะครับ หลายๆคนก็คงจะไม่พอใจในตรงนี้ แต่ในวันนี้เองอ่ะผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าทำไม ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยเอ็มบัปเป้ดูจะไม่มีทางที่จะยอมต่อสัญญากับ PSG ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาค่าเหนื่อยมาล่อขนาดไหนก็ตามเนี่ย หรือไม่ว่า PSG เนี่ยจะยอมให้เท่าไหร่ก็ตามอ่ะเอ็มบัปเป้เองก็ดูแบบจะไม่เอาอ่ะยังไงก็ไม่เอาแน่นอนถูกไหมเลยครับ เพราะอะไรกันเลยครับทำไมเอ็มบัปเป้เนี่ยถึงอยากไปมาดริดขนาดนั้น ไอดอลของเอ็มบัปเป้เป็นโรนัลโดณปัจจุบันนี้เอง โรนัลโดก็ไม่ได้อยู่ที่มาดริดแล้ว แต่ก็เรียกได้ว่าก็ยังอยากไปอยู่ดี อยากจะเจริญรอยตามโรนัลโดอย่างนั้นเหรอทำไมกันนะครับ วันนี้เรามีคำตอบมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่พอใจเขานะครับกับการที่เขาเนี่ยดูจะมีอีโก้สูงและเล่นตัวเหลือเกิน แต่หากท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมลองมาฟังสิ่งนี้ก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมอาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็คิดใหม่เกี่ยวกับเด็กคนนี้ครับเพราะว่าตัวของคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับผมอย่างที่เรารู้กันในโปสเตอร์ห้องนอนของเขาสมัยเด็กเนี่ยมีแต่รูปโรนัลโดเต็มไปหมดเลย ก็เรียกได้ว่าชอบโดมากๆ แล้วก็อยากจะเป็นแบบโรนัลโดให้ได้ แน่นอนว่าโรนัลโดเนี่ยอาจจะสร้างชื่อมาจากแมนยูนะครับแต่นะครับผมในยุคที่เป็นจุดพีคที่สุดของโรนัลโดเนี่ยก็อยู่ที่มาดริดแล้วก็มาดริดเองอ่ะก็เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มีตำนานมามากมาย ถ้าเทียบตำนานกันเนี่ยนะครับผมความสำเร็จอะไรแบบนี้มันเทียบไม่ได้เลยอ่ะกับปารีสอ่ะถูกป่ะมันคนละสเกลกันเลยครับเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็อยากจะไปมาดริดนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทางฟรานซ์อินโฟนะครับผมว่าเราต้องเชื่อมั่นในความฝันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่มีใครจะเชื่อมั่นในฝันนอกจากตัวเราเอง และแน่นอนเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ผมเชื่อในโชคชะตาของผม และผมเชื่ออย่างสนิทใจในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเนี่ยดูจะไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของเอ็มบัปเป้เลยนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเหมือนจิตใจที่ตั้งมั่นมากๆอ่ะอันนี้ผมชื่นชมมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าในสนามบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะแต่แบบว่าพอฟังอันนี้เรามั่นใจเลยว่าเฮ้ยเขาอ่ะมุ่งมั่นมีแรงกระหาย เขาอยากจะเดินตามความฝันของเขาจริงๆ และต่อจากนั้นเองนะครับผมมีบทสัมภาษณ์อีกบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ตัวของเอ็มบัปเป้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับเลอปาริเซียนนะครับในตอนที่ผมอายุ 14 ตัวของซีดานได้เชิญผมไปที่มาดริดสำหรับเด็กอายุ 14 การได้มีไอดอลของคุณเนี่ยมาพูดคุยด้วย ตอนที่คุณยังไม่ได้โด่งดังหรือเป็นที่รู้จักเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ และเขานั้นยังจำตอนนั้นได้ดีเลย ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันพิเศษขนาดไหนนะครับที่เขาได้มีโอกาสไปที่ Real Madrid ในตอนที่เขายังเด็กอยู่ มันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ฝังใจของเขาอะที่ทำให้เขาเนี่ยมีความฝันเหลือเกินว่าเขาจะมาเล่นที่มาดริดให้ได้ครับ ผมยิ่งฟังแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งเชื่อเลยว่าคือเอ็มบัปเป้อะแน่นอนเขาดังเขาอาจจะมีอีโก้แต่เงินไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับเขา และเราหานักบอลที่เงินไม่ใช่ทุกอย่าง ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้กันง่ายๆนะถูกปะคือเรียกได้ว่านักบอลส่วนใหญ่พูดกันตรงๆก็เฮ้ยอันไหนจ้างเราแพงอันไหนให้เงินเราเยอะเราก็ไปอันนั้นน่ะแต่แบบในกรณีของนักเตะเนี่ยบางคนน้อยจริงๆจะมีกี่คนเองที่แบบว่าไม่ว่าเงินกองแค่ไหนเนี่ยมากกว่าด้วยซ้ำไป เราก็อยากจะเลือกที่จะไปตามความฝันของเรา มันเป็นอะไรที่ผมนับถือในตัวของเขามากๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุละกันที่ตัวของเอ็มบัปเป้ได้ให้สัมภาษณ์ออกมาแล้วมันก็ดูจะเป็นท่าทีที่ว่าตัวของเขาเนี่ยยังไงก็จะไปมาดริดให้ได้ยังไงก็ต้องเป็นมาดริดเท่านั้นเป็นที่อื่นไม่ได้เลยครับก็ขอให้สำเร็จตามฝันของน้องนะครับผมเพราะยังไงผมเองเนี่ยก็เชียร์มาดริดอยู่แล้วนะครับถ้าเอ็มบัปเป้มาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับผมมากๆเลยแล้วความสัมพันธ์กับตัวของเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับที่มาดริดมีด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยแถมยังมีตัวของเบนเซม่าที่ดูจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยดูสนิทที่สุดแล้วในทีมนะครับผมก็แบบยิ่งทำให้ผมมาอุ่นใจมากขึ้นว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะมามาดริดอย่างแน่นอนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ